さあ降り立った。前方には BB がいるんだが、ショットガン構えて、ベストがなかった。まずは BB1 枚だが、これを返されていく。プニクシーカット。ミスが崩れるか。ミス2枚持っていかれたぞ。動けるのは2人だけ。
แล้วเจออเล็กเอ้ยเอ็กคูเซียเอ็กคูเซียเรียบร้อยครับเป็นเอ็กคูเซียครับที่ปิดทำโคโลนี่ครับจบอันดับที่ 5 ไปครับ ตอนนี้top 4แล้วนะครับ MITH ครับมาเอ็กคูเซียโอเคแล้วก็ไข่เกมจีนนะครับเป็นมองโกเกมมิ่งนะครับและตรงนี้ครับเอ็กคูเซียสเปรย์ไปไม่ปั๊มยาด้วยนะครับและง้างระเบิดและเป็นระเบิดของดักแมนกับธนวัฒน์ทีเอสร่วมมือร่วมพลังปิดไปหรือเปล่าใหญ่ครับมาดูวงเล็กกันนิดนึงแล้วกันนะแล้วตรงนี้สเปรย์ไปจาขอบโอ้จาขอบครับน็อกชิกิไปได้ครับและพีขึ้นมาได้หนึ่งได้
Fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder.
タイランドブルービーズテラハンがこれかぶっちゃうじゃありませんか。じゃあダックマンズ飛び立った、降り立った。前方には BB がいるんだが、ショットガン構えて、ベストがなかった。まずは BB1 枚だが、これを返されていく。プニクシーカット。ミスが崩れるか。ミス2枚持っていかれたぞ。メンド動けるのは2人だけ。中の方グータンをカットしていった。これ起こしたいですね、できればね。メイドインタイランドとしては。ブルービーズテレハンは札幌ナンバーワンしかいません。そして、サンシスターがアタックオールアラウンドとペカードで当たっていたようなんですが、セーフティーゾーン見ていきましょう。セーフティーゾーンはロスレオネス方面です。いや、ブルービーズテレハン苦しいですよ。札幌ナンバーワン1人になりましたからね。ヘルメットない状態。AK2 倍ついているが、弾はそこまでない。これこの間、メイドインタイランド、まあそうですよね。漁ってしまいますよね。展開かけたいですよね。ジェイコブが、キットがありません。ヘルスがない状態です。札幌ナンバーワンのポジションも分かってますので、一旦足音、ごま塩完全に気づいたでしょう。ダックがフラッシュを構えてビハインド、2人でプッシュしていきます。S12K 炸裂です。そして後ろから詰めてきたジャンクもごま塩がカットしていきます。サンシスターアタック。そして札幌ナンバーワン完全に追い詰められています。ミスが工場に入ってきました。グレネードワンチャンス、飛んでくれればピンは抜いた。転がるか。左1枚カットして、1枚しかカットできなかった。
ここでブルービーズ・デュラハンがチームダウンとなっているんですね。
อยู่คนเดียวนะครับ เอ็กซ์ครูเซียก็ไม่ต้องลองชิปอีกได้แล้วตรงนี้ใครก็ไม่รู้มายิงหลังเป็นธนาวัฒน์ครับเรียบร้อยครับและเอเวอร์มีเดียน่าจะเคลียร์บ้านนี้สำเร็จครับแต่ว่าออกมาต้องโดน MITH นะครับและตรงนี้ครับจาขอบครับพยายามจะวัดสุดและเรียบร้อยครับจาขอบจ่าย2เม็ดน็อกครับโอ้โห2เม็ดบาทไปที ดึงกันไปนะครับและบ้านอยู่นอกวงครับ MITH น่าจะรับบ้านนี้ได้สำเร็จครับและไปเล่นต่อครับและฟูเกะครับไปน็อกทางคีล่าได้ครับ ได้ยินเสียงผมกินน้ำต้องขออภัยจริงๆนะครับผมต้องกินน้ำเยอะๆจริงๆนะครับไม่ไหวนะ ขออภัยจริงๆนะครับนี่ครับพยายามเคาะอยู่เคาะ <coughs> แล้วเขา smoke ครับนี่ครับเขา smoke นะครับไม่ใช่ว่ามันมีไม่มีอะไรนะครับมี smoke นะครับมี smoke ครับและพุ่งออกมาแล้วพุ่งออกมาแล้วแล้วจาขอบเคาะเคาะเคาะติดหัวไป1เม็ดเคาะต่อตรงนี้เปลี่ยนระเบิดควักระเบิดมาแล้วแล้วเขาจอดครับตรงนี้จะได้หรือเปล่าจาขอบจ่ายของไป และขออนุญาตจับดักแมนครับดักแมนกำลังฉีกครับธนวัฒน์ทีเอชครับปาระเบิดน็อกไปก่อน1และดักแมนมาได้2และไอ้กูจะซ้ำสุดไปและเหลือคนเดียวคนเดียวคนเดียวโอ้ดักแมนสเปรย์ไปเกือบตายครับและตรงนี้เขาฉีกมุมฉีกมุมติดแฟนหรือเปล่าไม่รู้ติดแฟนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ฉีกมุมมา A B C D ครับเรียบร้อยครับเอเวอร์มีเดียครับจบอันดับที่8ไปครับจาก MITH ครับโอ้ AEC ครับเป็นทางอเล็กซ์ได้ครับ เหมือนจะขึ้นมาทิมแล้วนะครับสำหรับทางบาฮามุดเกมมิ่งครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ โหมาแล้วนะมาแล้วครับสำหรับบาฮามุดเกมมิ่งครับ คีล่าครับรออยู่แล้วคีล่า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 ง้างไฟแบบ 300% แล้วหลบเข้ามาในควันครับโดนยิงมาจาก 24K ครับวิแล้วเอา ได้เหรออ๋อเป็นระเบิดจากคาร์บนะครับโอ้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะผมนึกว่าง้างของแบบ 300% แล้วจะลงพอดีนะครับเป็นระเบิดจากคาร์บนะครับแล้วเป็นการจ่ายระเบิดเข้าไปอีกครับอุ้ยแล้วตรงนี้ลงบนหัวหรือเปล่าโอ้ไม่ได้หน่วงไว้นะครับตรงนี้ครับ RCM ครับต้องเล่นแล้วครับโอ้โหจ่ายระเบิดเข้ามาและเป็นคีล่าครับที่น็อกมิสเตอร์ชานไปครับตอนนี้เหลือ RCM คนเดียวครับ RCM ทำอย่างไร RCM โอ้นี่ครับเขาอยู่ในควันด้านหน้าใกล้ๆตรงนี้เองครับตัดสินใจดึงอีกหนึ่งครั้งครับแล้วตรงนี้มีของจ่ายเข้ามาโอเป็นคีล่าครับที่โดน RCM น็อกไปครับ RCM เลื่อนไม่เต็มด้วยครับ แล้วตรงนี้โอ้โอ้โหในควันแหลกมากและธนวัฒน์ทีเอชครับไปโดนนางแชมป์ครับน็อกไปครับตรงนี้ตัดสินใจดึงอีกหนึ่งครั้งครับและวงอัพเข้าสู่บ้าน 24K นะครับโอ้โห บ้าน เขาเล่นเอดับแต่ว่าไม่มีหมวก3นะน่าจะแตกไปแล้วหรือเปล่านะครับตรงนี้วัยรุ่นวัดสุด เลือดเหลือ1ยังได้อยู่โอ้โหนี่คือผมว่าเขากะวัดจนเขาโดนวงกินนะครับตรงนี้ครับอ่ะวัยรุ่นวัดสุดดึงแม็ก1ทีและง้างและไม่รอดครับเป็นเอ็กครูเซียครับที่ปิดไปครับแชมป์ครับจบอันดับที่6ไปครับเอ้ยหรือว่าจะเป็นมิดนะคุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นมิดครับโอ้โห11 คิวต่อเนื่องนะโอ้โห เฮ้ย มาว่ะคุณผู้ชม มาแบบมาเลยอ่ะ โห พลังมานะ พลังมาเลยนะ โอ้พลังมาเลยนะครับโหเฮ้ยร่างทองนะร่างทองว่ะ คุณผู้ชม เราดูวงที่7กันดีกว่าครับวงที่7ครับจะไปที่ไหนนะครับถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงแมวคือแมวผมเองนะครับ มันร้องอยู่นะ และนี่ครับ N E โยครับเป็นน็อกทางวายบอลได้ครับโอ้โห 24K ครับบ้านหลังนี้มันของจริงจริงๆว่ะคุณผู้ชมอยู่จนวง7นะครับและตรงนี้ครับจ่ายระเบิดเข้าไปครับสำหรับชิกิครับชิกิป๊อปไฟเข้าไปอีกครับและป๊อปไฟเข้าไปอีกครับป๊อปไฟเข้าไปอีกโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนวัยรุ่นร้อนโอ๊ยจะทันหรือเปล่าครับน่าจะทันนะครับน่าจะดึงยาทันครับนี่ครับโอ้โหแต่ว่าเพื่อนครับไม่รอดแล้วครับและไฟเข้าไปรัวๆครับตรงนี้ครับสำหรับทางมองโกครับ IKH มองโกครับมองโกเกมมิ่งครับ ยังเดินอยู่นะครับยังรออยู่นะครับ และพีออกมาพีออกมาเอาไป 24K ครับที่น็อกทางชิกิได้ครับแต่ว่ามีคน trade ทันครับโอ้โห แล้วตรงนี้กดไปกดไปโหโดนยิงมาจาก RCM ครับต้องถอยกลับมาก่อนครับพวกเขาน่าจะรู้ตัวแล้วครับว่าตรงนี้น่าจะเคลียร์บ้านกันได้ส่วน MITH ครับไล่ขอบมาแล้วแล้วเจออเล็กเอ้ยเอ็กครูเซียเอ็กครูเซียเรียบร้อยครับเป็นเอ็กครูเซียครับที่ปิดทางโคโลนี่ครับจบอันดับที่5ไปครับตอนนี้ top 4แล้วนะครับ MITH ครับมาที่ 24K แล้วก็ไข่ MG นะครับเป็นมองโกเกมมิ่งนะครับและตรงนี้ครับเอ็กครูเซียสเปรย์ไปไม่ปั๊มยาด้วยนะครับและง้างระเบิดและเป็นระเบิดของดักแมนกับธนวัฒน์ทีเอสร่วมมือร่วมพลังปิดไปหรือเปล่ายังไม่ปิดนะครับเหลือมิสเตอร์ชานคนสุดท้ายมิสเตอร์ชาน มิสเตอร์ชานรออยู่ มิสเตอร์ชานปัดหนึ่งหรือเปล่าปัดหนึ่งปัดสองหรือเปล่าไม่ได้ครับโดนแฟลชปิดไปครับอ้าวแฟลชมาช่วยเฉยเลยนะเรียกว่ามาจากเดย์มาช่วยเลยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอ้แฟลชวันนะครับแฟลชวันครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ครับน่าจะเป็นการปะทะกันของมองโกเกมมิ่งกับทาง MITH แล้วนะครับส่วน 24K ครับเครม90เครม090เนี่ยผมว่าเขาจะต้องเป็นตัวป่วน แน่ๆครับ ตัวป่วนครับคุณผู้ชม ตัวป่วนแบบตัวร้ายเลยอ่ะเหมือนตัวร้ายในหลังการ์ตูนเลยนะรอดูเลยครับ รอดูเลยครับแฮมิลิออนครับ แฮมิลิออนครับเขาน่าจะรู้ครับว่าตรงนี้มี MITH อยู่ครับเพราะว่าเขายิงกับมิสเตอร์ชานอยู่ครับเมื่อกี้นะ ใช่ใช่ใช่ ดูดีครับค่อนข้างโล่งเลยนะครับต้องดูครับว่าวงต่อไปจะไปที่ใครครับมาดูวงเล็กกันนิดนึงแล้วกันนะแล้วตรงนี้สเปรย์ไปจาขอบโอ้จาขอบครับน็อกชิกิไปได้ครับ อ่ะมาดูวงเล็กกันนิดนึงวงจะไปที่ใครโอ้โหบ้านของ 24K ตอนแรกตอนนี้เจ้าของครับเป็นทีมมองโกเกมมิ่งนะครับและตรงนี้ครับจาขอบซ้ำทางชิกิไปแล้วครับ15 kill แล้วนะครับสำหรับ MITH ครับตรงนี้ไม่รู้ว่ากินอะไรมานะครับแต่ว่า พลังมันมานะคุณผู้ชม วื้อเลยสุดยอดพลังมานะแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับมีการจ่ายของใส่ทางก้อนหินที่ไฮเมริออนนอนอยู่วัยรุ่นนอนแล้วตรงนี้พีคออกมาจะได้1ได้2หรือเปล่าแล้วได้1ได้2โอ้โห ดักแมนครับไปน้องแฟลชได้ครับโอ้โห trade กันเดือดจริงๆครับอีโซครับ อีโซเดินมา อีโซชุบครับตัดสินใจชุบครับและเอ็กครูเซียครับมองหาอยู่ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอใคร นี่เขาเหมือนเขาชุบกันแล้วนะครับเหมือนเขาชุบกันแล้วครับดักแมนครับดักแมนโดนสวนกลับมาจาก AUG นะครับเกือบน็อกนะครับและตรงนี้ทีมแฟลชจ่ายเข้ามาและมีคนดัดหลังครับมีคนดัดหลังวัยรุ่นดัดหลังได้1ได้2แล้วกลับด้วยครับ 24K ครับโอ้โห ร้ายร้ายมากโอ้โหแฟลชวันคนนึกใจว่า จะแชมป์อยู่แล้วโอ้โหร้ายมากๆครับสำหรับงูตัวนี้ครับโอ้โห ตัดสินใจมาดึงด้วยครับแล้วพอมาดึงเท่านั้นแหละเหมือนรู้โอ้โหเครม909ครับได้ทางไฮเมรออนครับตรงนี้ดึงกันอยู่แล้วเห็นหัวสเปรย์เรียบร้อยครับเป็น 24K นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าร้ายร้ายมากครับมองโกเกมมิ่งจบอันดับที่3ครับและตอนนี้ครับ MITH กำลังวัดอยู่กับ 24K Esport นะครับคนสุดท้ายเคม090ครับโอ้โห เครม ร้ายโอ้ตัวร้ายเลยนะ โอ้โห แต่หลังนั้นเปาะนะครับคุณผู้ชม และพีคขึ้นมาได้1ได้2ไหมไม่ได้ครับเป็นดักแมนที่ปิดไป MITH ครับ16 kill ครับโอ้โห 2,900 damage ไม่รู้มาจากไหนโอ้โหพลังมาเลยนะคุณผู้ชมโอ้โห เป็น MITH ครับ MITH ครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โห สุดยอด ว้าว โอ้โหพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วคุณผู้ชมนะ อ่ะ เอาว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ